ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่ในโหมดของ Carano Chess เช่นเคยนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนคอมโบที่ผมจะหยิบนำมาเล่นในวันนี้นะครับผมจะเล่นเป็น คอมโบฟันเฟืองนะครับก็คือน่าจะเป็น Investor นะครับแล้วก็กับ buff Gunner นะครับที่จะเป็นคอมโบหลัก2คอมโบนี้นะต้นเกมนี้อาจจะเอาเป็นอันนี้ขึ้นมานะเพื่อนไอ พวก fighter ไอที่มันจะมี ฟอเรนติโนแล้วก็อาจจะเอาเป็น Norman ขึ้นมาแบกก่อนนะครับต้นเกมแล้วก็ late game เราค่อยเปลี่ยนนะครับถ้าว่าตัวมา แต่ตอนนี้ข้อที่โชคดีก็คือว่าผมได้เป็นสมุดเขียวมาแล้วอันนี้คือเอาไว้ให้ คาเฟนี่เลยนะครับ อันนี้ไงมาหนึ่งตัวละเห็นปะ Investor นะครับ เราก็สะสมไปก่อนนะเพื่อนตัวไหนที่คิดว่ามันเข้าคอมโบนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็เอาไอเทมให้ตัวที่คิดว่าแบกทีมได้นะครับแบกทีมได้ทีนี้ไอตัวที่เราไม่ได้ใช้พวกแบบนี้เราก็ขายทิ้งไปก่อนโอเคเนาะ เพราะว่า รอบนี้อาจจะแพ้แหละเพราะฮีโร่ผมน้อยกว่าครับเขามียอน3ดาวแล้วเขาก็ ไอเทมดีกว่าน่าจะไอเทมดีกว่าด้วยหรือเปล่าตัวเยอะกว่าด้วยนะครับ โอเครอบนี้ก็คือเราต้องยอมไปก่อนนะนี่นะผมจะเล่นเป็น3 Investor นะครับตัวนี้รู้สึกมันน่าจะเป็นแทงด้วยมั้งเดี๋ยวหาดูตัว late game อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าหลักๆก็จะประมาณนี้แหละเพื่อน เราขึ้นตัวที่คิดว่าเราแบกได้ก่อนนะครับ นี่ไงมาหนึ่งตัวเก็บไว้ก่อนนะครับ ได้เป็น Investor ขึ้นมา เงินไม่ถึง20แต่ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า หา จะค่อยๆเก็บสะสมตัวไปเรื่อยๆนะส่วนมากอะผมจะดองขั้นต่ำที่ประมาณ10เหรียญนะครับ10เหรียญนี่คือดองขั้นต่ำไว้เลย ข้อดีของ buff Investor คือเราจะมาผสมกับ fighter นะเห็นปะมันจะมีเกาะสุ่มเกาะสุ่มพลังโจมตีช่วงต้นเกมมันเป็นคอมโบต้นเกมมันเองเพื่อนๆทีนี้ไอ้ late game นี่จะมีโมเลนนะครับกับอะไรนะไอ้โมเลนกับไอ้อันนี้ คาเฟนี่นะครับก็ เราจะเอาเป็นตัวนี้ลงไปด้วยนะครับนี่ อาจจะมาเป็นตัวนั้นทำเป็นเผ่ากันเวทด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงแล้วกัน นี่ไง เห็นปะ มันจะเป็นคอมโบเผ่านี้นะครับ ล่อนะเพื่อน นี่ไงมาอีกหนึ่งตัวอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อนๆเราเก็บไว้ก่อนนะครับตัวไหนที่คิดว่าเข้าคอมโบเนี่ยให้เก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนแล้วเราค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เรียงลำดับความสำคัญไปเรื่อยเพราะว่าบางทีตัวมันไม่ได้มาตลอดไงเราก็ไม่สามารถแบบ fix ได้นะครับ ค่อยๆแบบบางทีเราต้องพยายามหาตัวที่มันแบกคอมโบได้นี่แหละค่อยๆแบบ ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ โอเคฟลอเรนติโนมาละทีนี้ ผมอยากดองที่20เหรียญวะ เราออกเอาเราออกไปก่อนนะครับกับตัวนี้ โอเค ก็เหลือเป็นตัวนี้นะโอเมก้านะครับ ก็จะได้แบบสุ่มฮีโร่2ตัวเห็นปะมันจะเป็นช่วงต้นเกมนะเกาะมันเยอะมากนะเพื่อนๆนะเกาะ 5,000 ถ้าเทียบกับ fighter นะ fighter แค่ 2,000 เอง3เห็นปะ 1,000 2,000 เอง ตัวนี้ปาไป 5,000 เนี่ยบวกพลังโจมตีด้วยนะครับมันก็เลยจะแรงไง แต่ว่าตอนนี้เราได้ตัวมาแบกแล้วก็คือไฮยาเตะนะครับมาแบกเดี๋ยว หาฟลอเรนติโนลงไปก่อน จริงๆเอาเป็นแวนลงไปแทนโอ้ไม่ได้สิเนาะเดี๋ยว buff ตัวนี้หายนะครับ ยอนมาเหรอ ยอนไม่ได้อยู่ในคอมโบนะเพื่อนผมจะขอข้ามก่อนแล้วกันนี่ตัวที่น่าหยิบจะมีตัวนี้มากกว่าเนี่ยลูกเนี่ย เงินก็ไม่ถึงด้วยนะครับ โอเคเอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยสลับคอมโบใหม่นะครับ แต่ว่าลงแบบนี้ได้ fighter นะโอเคลงแบบนี้ก็ได้นะได้ fighter นะครับ และมันก็ไม่ได้โหดอะไรอันนี้ก็คือมันจะเป็น buff ซ้อน buff นะครับเพื่อนถ้าว่า max ได้เกาะมันก็จะเกาะขึ้นมา2รอบนี้มันก็อาจจะเกาะขึ้นยาวนะครับ เห็นว่ามันมาสุ่มเกาะอยู่ที่โมเลนนะครับ ตัวนี้เลือดเห็นว่าเลือดต่ำกว่า 50% มันปรับเกาะมันก็เด้งอีกรอบหนึ่งนั่นเอง เนี่ยเห็นปะเกาะมันก็เด้งมันก็สามารถถ่วงเวลาไปได้สักพักหนึ่งนะครับ โมเลนนี้ก็จะคล้ายๆของเก่าเลยว่ามันจะเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะเวทอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โมเลนนี่จะเป็นสายถึกเหมือนกันนะครับเป็นฮีโร่ต้นเกมเหมือนกันนะแต่ว่า3เหรียญเนี่ย เอาเคียวไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ให้ไฮยาเตะแบกไปก่อนนะครับเป็นตัวที่สำคัญเลยแหละช่วงต้นเกมนะครับ คอมโบนี้ก็คนเล่นเยอะเหมือนกันนะเพื่อน ซื้อไว้ก่อน แรดเหรอ จริงๆแรดไม่ได้อยู่ในคอมโบนะครับแต่ว่า นี่ดีกว่าอ่ะเคสขายทิ้งไปเลย จะเห็นได้ว่าเกาะเยอะมากๆนะเพื่อนเห็นปะ เนี่ยเกาะแวนก็คือตอนนี้มันจะสุ่มแค่2ตัวก่อนนะครับ บางทีต้องขออภัยนะครับผมไม่สบายนะช่วงนี้แต่ว่าก็จะพยายามทำไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ตัวมาแล้วแต่แรดมารัวๆนะ อาจจะไม่ขึ้นเป็นแรดดีกว่าเพื่อนผมว่าผม save เงินไว้ดีกว่านะแต่ว่าแรดมัน3ดาวเลยนะ เนี่ย ไม่เป็นไรซื้อไปก่อนก็ได้อาจจะเอาเป็นผสม Norman ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้นะเพื่อนนะเผ่าแท้งนะครับเผ่าแท้งจะมีอะไรเทนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นแท้งหรือเปล่าโอเมก้านี่ เป็นแท้งไงปะแท้งก็จะมีเทนนะครับเราเอามาเป็นเทนมาอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ พยายามแบบใช้คอมโบให้มันแบบใกล้เคียงกันที่สุดนะครับเราจะได้ประหยัดตัวนะเพื่อนนะประหยัดตัวในช่วงของ late game ตอนนี้ up level ขึ้นไปเลย ถ้าเป็นเอาตัวนี้ลงเห็นว่าได้3แล้ว ถ้าเป็นโอเมกตัวนี้ลง ตัวนี้ได้ buff ของ ยังไม่ได้อะไร พอๆกันซื้อไปก่อนแล้วกัน สะสมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยมาตัวเรา ตอนนี้ต้องรอฟลอเรนติโน่2ดาวนะครับ ถ้าได้ฟลอเรนติโน่2ดาวมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ผมจะเน้นสุ่มแค่รอบเดียวแล้วผมจะเร่ง speed level ของทีมขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าตัวมาก็โชคดีไปแต่ถ้าตัวไม่มาก็มาวัดกันอีกทีหนึ่งของช่วงของ late นะครับ ตอนนี้ผมต้องการแรดอีกแค่ตัวเดียวนะเพื่อน เดี๋ยวเราค่อยๆหาแล้วกัน แต่แรดเหลือตั้ง22ตัวนะมีโอกาสอยู่นะครับ ดูก่อนนะถ้า gunner ไม่ได้สีโอ้นี่ไงแต่มันมีไวโอเลตนะ อาจจะไม่ต้องทำเทนก็ได้เพื่อนมีไวโอเลตให้อยู่ ไวโอเลตก็อยู่เผ่า norman นะถ้าจำไม่ผิดนะนี่ไงเห็นปะ เราก็ประหยัดตัวได้อีกนะครับ จะได้ไม่ต้องทำเทน พยายามใช้ตัวแบบให้มันใกล้เคียงกันนี่แหละเพื่อนเราจะได้ประหยัดอย่างว่านะครับ ตอนนี้เงินเยอะมาก ชิบ ให้ลูกมาวะ แต่ลูกมันฮีโร่ราคาแพงอะ ผมไม่เล่นแล้วกันเก็บแต่ว่า เอาลงไปก่อน ก็ไม่เป็นไรครับเราลงไปตามที่มีก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ ผมขอไปเปลี่ยนแผนอีกทีนึงช่วงของเลทเกมนะเพื่อนนะเพราะว่า บางทีไม่รู้ว่าคิดตัวไหนเพราะว่า ตั้งจริงๆผมตั้งต้นมาเป็นแค่นี้นะเป็น Investor กับ Gunner นะครับ ระหว่างที่หาไอ้ คาเฟนี่นะครับ <coughs> ตอนนี้คาเฟ่ยังไม่มาแต่ว่าก็ดีที่เราชนะต่อเนื่องมาแล้วก็เก็บสะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไงเราได้เป็นตัดเลือดมาละเอามาไว้ก่อนนะครับเพื่อน ทีนี้เอาให้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไม่น่าคุ้มเอาตัวนี้แล้วกันเดี๋ยวนะ โอเคได้ฟาริโน่2ดาวแล้วเพื่อนเดี๋ยวสลับไอเทมนิดหน่อย ระหว่างตอนนี้ผมต้องหาคาเฟ่นะครับคาเฟนี่ ตัวไม่มาครับไวโอเลตมาโอเคสะสมตัวไปก่อนนะครับ จริงๆ โอเค เอาตอนนี้ก่อนได้ carry เอาออกไปก่อนนะครับไม่ได้แบกอะไรมากมายขนาดนั้น ก็จริงๆตอนนี้เรามาโฟกัสที่ฟลอเรนติโนอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าแบบเกาะมันจะเป็นเกาะซ้อนเกาะระหว่างเผ่า investor กับ fighter นะครับแต่ว่ามันจะสุ่มไงเห็นไหมมันจะเป็นฮีโร่ มันจะเป็น buff ต้นเกมอย่างว่าแหละ buff investor นะครับแต่ว่าเกาะบวก 5,000 คือเยอะมากเลยนะ น่าจะหลักเดียวกันกับเครสนะครับที่แบบถึกๆนะครับ carry ยังถึกเลยนะ อ๋อแรดมาวะฮึบ แรดอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้ ถ้าแรดไม่ได้ก็ขยับเป็นเทนก็ได้นะเพื่อนช่วงของ late game ถ้าแรดมันไม่3ดาวนั่นแหละ เราก็ยังได้เผ่าของ norman 3อยู่ดีนะครับก็คือผมสลับไปเรื่อยๆนี่แหละเพื่อนตอนนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนมากกว่านะครับ แต่แรดมันก็จะมีข้อดีตรงถ้ามันได้3ดาวมันก็จะมีเลือดเยอะนิดนึงไงแล้วมันก็จะ โจมตีทีก็คือ 3,500 นะครับ stun ก็เหมือนเดิม 0.8 วินาทีนะครับ อ่ะโอเคเห็นปะมันก็ยังโอเคนะ buff นี้เพื่อนนะมันยังเล่นได้อยู่นะครับก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง ต้องให้เวลามันนิดนึงนะเพื่อนๆนะสำหรับคอมโบแต่ว่า จริงๆอะตอนนี้ผมหาไอ้คาเฟนี่ไงแล้วมันไม่มานะครับ มันก็เลยอันยังไงมาแล้วเทนก็มา เอาลงได้2ตัวเลยครับตอนนี้ ชึบชึบ ตอนนี้ขายทิ้งได้เลยตอนนี้เพราะว่าเราได้ตัวแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลง ไอเทมให้ที่คาเฟ่ โอ้ผมลืมไปว่าจะอัพตัวนี้ขึ้น ไม่เป็นไรเพื่อนลืมไปนะครับว่าจะอัพเลเวลขึ้นด้วยได้จริงๆเราได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งไงแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันก็ชนะอยู่ดีนะครับ นี่นะก็รอลุ้นระหว่างแรดกับเทนนะครับ ถ้ามันไม่มานะเราก็ค่อยสลับเพราะว่ายังไงมันก็เป็นเผ่าของแท้งอยู่แล้วถ้าเราเอาลงไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม norman มันก็จะเกินนะครับทีนี้ถ้า norman เกินปั๊บเราก็เอาตัวนี้ออก ตัวไม่มาวะ ผมลืมเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอาไวโอเลตลงแทนเทนนะครับเราจะได้ buff gunner 4นะครับ เอามา support คาเฟ่ดีกว่านะครับ ระหว่างที่หาตัวเพราะว่าบางทีตัวมันยังไม่มาไงก็ เราก็ sup ตัวอื่นไปก่อนนะครับ เอาแบบคาเฟ่ยิงแรงๆเลยนะเพื่อนนะเพราะคาเฟ่ยิงเป็นเวทมนต์นะครับนี่เห็นปะ ยิงทีขี้แตกนะครับ แม็กไม่ได้3ดาวก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ โวขาดก็มา แต่ผมชอบโวขาดนะ แม็กออกไปเลยเก็บไว้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเลเวล9แล้วเราค่อยมาคิดอีกทีนึงนะครับว่าจะทำยังไง ไง โอเค เห็นปะ gunner 4นะครับก็จะ support คาเฟ่ด้วยนะเพื่อนคาเฟ่ก็จะยิงแรงนะครับแล้วก็ มีเกาะบางทีมันก็สุ่มเกาะขึ้นมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงแล้วกันว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้จริงๆตอนนี้ก็คือคาเฟ่มันแค่ดาวเดียวไงมันอาจจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่า ด้วยไอเทมที่เรามีครบ3ชิ้นนี่เห็นปะชิ้นนี้ก็คือทำให้ mana เด้งพลังงานเด้งขึ้นเร็วนะครับ ผมจะเน้นไปที่ไอเทมพลังงานเลยแล้วกันถ้าว่าได้นะ ไม่ได้เอาชิ้นนี้แล้วกันทอยนะครับ โอเมก้า ตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นสี่สหาย gunner เลยนะครับ ที่เรียกได้ว่าแถวหลัง มันจะเป็นในเรื่องของพวกโอกาสคีนะครับ บวกพลังคีแล้วก็พลังโจมตีขึ้นมานั่นเอง ซีเนียลไม่ได้เกิดหรอกเพื่อน ถ้ามีตัดเลือดแบบนี้นะครับ ซีเนียลก็จะมีข้อจำกัดประมาณนี้แหละเพื่อน ถ้าเรามีตัดเลือดแบบนี้ก็คือเขาก็จะไม่เกิดเลยนั่นแหละ ระหว่างที่รอเดี๋ยวนะ จริงๆ ถ้าเราตรงนี้ลงก็ได้นะ หรือไม่ก็ตรงนี้ลงก็ได้ มันเกินเนาะ อันนี้กันเพื่อน นี่แบบนี้ ก็จริงๆมีเนี่ย มีชิ้นนี้เพื่อนนี่เอามาให้โบคาร์ดกับ ทอย อ่ะเอาโอเค เอามาชั่วคราวก่อนละกัน อีกตัวหนึ่งนะเพื่อน อีกตัวหนึ่งเป็นตัวไหนดี ตัวที่10 Berserker เห็นไหมมันได้หลายตัวเลยนะ จริงๆผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่าเพื่อนเทลนาร์ดนะครับ ถ้าเป็นลูกลงมา เอาเป็นลูกก็ได้นะเพื่อนนะ ลูกก็ได้ เทลนาก็ได้นะ เพราะว่าถ้าลูกเอามาสนับสนุนเฟเดอรัลทำให้เทลยิงเร็วขึ้นนะครับ อ่ะตัวนี้เอาทิ้งไปเลย หมดเวลาละ คาเฟ่เพื่อนคาเฟ่มา แต่ว่าช่วง late game ผมจะมีโบขาดที่มาช่วยเสริมในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับทำให้ทีมเรามันสามารถยืนได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็น buff ผสมนะครับตอนนี้นี่ คาเฟ่2ดาวแล้ว โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็น ลูกลงไปนะครับ ถามว่าลูกลงไปได้อะไรจริงๆมันก็มาเสริม fighter แหละ แต่ที่มากกว่านั้นคือผมจะเอามาเป็นเฟเดอรัลนะครับทำให้ทีมเรามันตีเร็วขึ้นนะครับ เพื่อนๆพยายามลงตัวที่แบบมันลงตัวแล้วกันเนาะเพราะว่าบางทีนะมันไม่สามารถหาของหาอะไรได้ตามที่เราต้องการไง ลงเป็นชิ้นเอาเป็นชิ้นนี้แล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ลูกเอาลูกลง เกือบไม่ทันนะครับโอเคยังทันอยู่นะครับ นี่นะเพื่อนนะ buff ตามนี้เลยนะครับ buff ตามนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันว่าสร้าง damage ได้มากเท่าไหร่ อ่ะโอเคหายไปอีกหนึ่งนะครับ โมเลน ตัวนี้ไม่น่าทัน จริงๆไอ้พวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราจะโฟกัสที่คาเฟนี่ตัวเดียวนะครับตอนนี้คาเฟ่ตัวเดียวเลย แต่ buff carry ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับได้เหมือนเดิมแล้วก็ มีตายเกิดน่าจะโอเคนะ นี่สบายเลยเพื่อนให้โบขาด โอเคตำแหน่งการยืนก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะจัดแบบไหนนะครับ จริงๆ ผมว่าเดี๋ยวลองดูอีก turn หนึ่งก่อนแล้วกันถ้าไม่จบก่อนนะครับนี่ Assassin เขากลัวโบขาดอยู่แล้วเพื่อนนะยิ่งโบขาดมีพวกทอยมีอะไรแบบนี้มีตัดเลือดนี่ ไม่ใช่มีเคียวมีอะไรสบายเห็นปะ ผมว่าจบได้เลยนะเนี่ย turn นี้นี่ เนี่ยเห็นปะฮีโร่ผมเหลือเยอะเลยนะครับ มาเร็วเข้มเร็วเพื่อนๆนะอันนี้เป็น combo ต้นเกมนะแล้วเราก็ได้ตัวดีด้วยแหละเพื่อนมันเลยทำให้เราแบบได้เปรียบนะครับได้เปรียบมากๆเลยนะ จะวัดได้หรือเปล่าโอเคเหลืออีก turn หนึ่งนะครับอีก turn หนึ่ง ตอนนี้ผมไม่กักเงินแล้วนะผมซื้อเต็มที่เลยนะครับลูก โอ้ยลืม ไวโอเลต โอเคได้ไวโอเลต3ดาวนะครับ ก็ โอเคเอาตัวเดียวก็ได้นะ3ดาวนะเราก็สลับ item มาให้มันก็ได้ ก็โอเคเพื่อนประมาณนี้แหละ <coughs> ถือว่าโอเคนะ ไบโอ3ดาวก็มีเลือดอยู่ที่ 9,000 นะครับเห็นไหมเกาะขึ้นมาให้ไบโออีกผมว่ายืนสบายเลยแหละ เพื่อนเนี่ยปะทั้งเทนสับได้ skill ได้ไบโอคาเฟ่ยิงช่วยกันโวขาดมาช่วยแทงอีกทีหนึ่งช่วง late game ก็สบายครับนี่เห็นป่ะนี่ นะเพื่อนนะ buff ตามนี้เลยแต่ว่านี่เอาประมาณนี้แล้วกันนี่เนาะ buff Gunner Investor Norman นะครับ ช่วยกันแบกของช่วงของต้นเกมจนถึงท้ายเกมได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับวันนี้เป็นคลิปของคอมโบของ Gunner นะครับ Investor แล้วก็ Norman นะครับที่ผสมผสานกันเข้าไปนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบอะไรดีๆหรือมี trick อะไรดีๆสามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะเพื่อนๆนะ พอดีผมก็ไม่สบายนิดนึงแต่ว่าผมก็พยายามมาอัดหาคอมโบใหม่ๆให้นะครับวันนี้ผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคอมโบอะไร วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย